สวัสดีค่ะทุกคนสดาไปธุระเพิ่งกลับมาถึงบ้านแล้วมาถึงบ้านก็ดีใจมากเลย นี่อันนี้คืออะไรทำไมถึงดีใจเพราะว่านี่มันแต่นี้ไม่ใช่อบไม่ใช่เวฟแล้วเป็นมันเผาของจริงจ้าพอดี อาอึ้มเขาเผาอาอึ้มเขาเผาอยู่แล้วคือที่เคยเอามาให้
ออยน้องออย น่าจะเป็นน้องออยเผา
ที่เคยเอามาให้สดาเขาตั้งเตาเผาให้ประจำอยู่แล้วแต่ว่าที่โกซื้อมาคือเราจะเอามากินเองเราก็เลยต้องเวฟเพราะเราไม่มีเตาเผาโอ้ยดีใจจุงเบยหอมมาก มาเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูแหวะกันดูถ้าเผาหรือว่าเอาไป ปิ้งอะมันจะเลิศกว่าเยอะเลยอุ้ยฟินฟินมากดีใจ กลับมาบ้านแล้วเจอ เลิศ คือเราเผากันไม่เป็นเราไม่มีเตาด้วย โอ้ย อ๋อ แล้วแบบ ทางบ้านอาอึมอะเขาเผาเก่งเขาแบบ กำลังดีไปอ่ะ อือหือ มันอร่อยกว่าเยอะเลยอ่ะ
บอกอร่อยกว่าเยอะ
คือแบบที่เราเวฟกันอะโก
มันหอมอันนั้นมันไม่หอมชืดๆ
ที่เราเวฟกันอะมันแห้งพออันเนี้ยข้างในมันฉ่ำคือแบบ
อร่อยกว่า คนละเรื่องกันเลย
คือโซดาไม่ได้กินมันเผามาสักพักนึงอะและด้วยความที่แบบพอเอาไปเวฟเราก็ แบบมโนว่าแบบเฮ้ยมันอร่อยมันอร่อยเหมือนกันมันไม่อร่อยเหมือนกันมันอันนี้มันอร่อยกว่ามาก อือหือ หอมมาก
บอกอยู่ว่ามันคนละฟินเลย
เลิศอร่อยมากๆแนะนำเลยถ้าเกิดใครซื้อมันญี่ปุ่นมา
เผาอย่างเดียว
เอาไปเผาเหอะ
ไม่ไปทำอย่างอื่น
มันอร่อยมากจริงๆนะ มันไทยก็ได้เพราะมันไทยอ่ะเอาไปเผาอ่ะก็อร่อยแต่มันญี่ปุ่นอ่ะมันได้ความหวาน อือหือเลิศมากขอบอกสุดๆยอม คือที่เราเอาไปเวฟอ่ะมันแห้งมันจะแห้งแล้วมันจะไม่ได้ความหอมแต่เนี้ยมันแบบมันหอมมาก ฉันไม่ชอบไม่ไหม้หอมมากๆแล้วก็ฉ่ำด้วยคือแบบ มันไม่แห้งอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกเอาไปนึ่งก็ได้ถ้าอยากให้มันฉ่ำๆไม่ได้เผาอะเอาไปนึ่งแต่แสดงว่านึ่งมันไม่ค่อยอร่อย โหอันนี้สุดยอดอะอร่อยมาก ยอม อือหือ โอ้ยสุดพลัง เลิศเลิศสุดๆเลิศจริงๆแนะนำให้ทุกคนไปซื้อเตา แล้วเอามาเผา แต่เผาอ่ะ มันยากนะ เพราะหลายๆคนนะบอกว่า เอาไปเผาไปปิ้งอ่ะมันไหม้แล้วข้างในไม่สุก มันต้องไฟไม่แรงมากให้มันระอุ หมูอร่อยมาก หวานเจี๊ยบ เลิศ ช่วงนี้มันที่ท็อปหรือว่าอะไรก็คงจะแบบขาดตลาดแน่เลยเพราะว่ามีน้องๆหลายคนไลน์มาหาสดาว่าไปซื้อมันมาแล้ว
โอ้ยบอกไปซื้อตลาดไทยเยอะแยะไป
แต่ว่าที่ตลาดไทยอ่ะ ซื้อโกซื้อมาเป็นลังละ5 โล มีหลายเกรดด้วย
ลังละ300ต้องตามมงกุฎถึงจะอร่อย
โกบอกต้องตามมงกุฎถึงจะอร่อยอร่อยอ่ะ มันอร่อยกว่ามากมากจริงๆอ่ะทุกคน หืม สุดยอด เดี๋ยวถ้าจะกินเยอะๆเลยโอเควันนี้ถ่ายให้ดูประมาณนี้ถ่ายของจริงให้ดูความเป็นของจริงคือแบบแนะนำว่าให้ไปเผานึ่งเอ้ยให้ไปเผาไป ปิ้งเอานะ มันเลิศจริงๆเดี๋ยวไปละ เดี๋ยวไปกินมันเผาต่อก่อนบ๊ายบาย